รู้ไหมคะว่าทำไมค่าเงิน JPY หรือเยนญี่ปุ่น ถึงมีความสำคัญกับตลาด forex ก่อนจะไปฟังคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสกุลเงินถัดไปด้วยนะคะ JPY เป็นหนึ่งในสกุลเงินหลักของโลก และมักถูกมองว่าเป็นสกุลเงินปลอดภัย เนื่องจากเศรษฐกิจญี่ปุ่นมีความเสถียรสูง ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่มักซื้อ JPY เมื่อเกิดความไม่แน่นอนในตลาดโลก การเคลื่อนไหวของ JPY จึงสะท้อนภาวะความเสี่ยงและความผันผวนของตลาด โดยธนาคารกลางญี่ปุ่นยังมีบทบาทสำคัญ จากการกำหนดนโยบายดอกเบี้ยต่ำและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ ซึ่งส่งผลให้ JPY อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆ นอกจากนี้ญี่ปุ่นยังเป็นประเทศส่งออกขนาดใหญ่ การเปลี่ยนแปลงของ JPY จึงมีผลต่อราคาสินค้าและการค้าระหว่างประเทศ ฉะนั้นแล้วค่าเงิน JPY จึงสำคัญ